สื่อสปอตเชิงละคร ชุด ความรู้ด้านกฎหมายสำหรับประชาชน ตอน ไม่อยากเจ็บฟรี ตายฟรี ต้องทำประกันภัยภาคบังคับ
ฮัลโหลพี่พี่มาช่วยผมหน่อยสิครับผมโดนจับอยู่ที่ด่านนะครับ
แล้วน้องโดนข้อหาอะไรครับ ขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด ฝ่าไฟแดง ขับรถผิดเลน หรือว่าไม่มีทะเบียนครับ
ไม่ใช่พี่เขาบอกว่าผมไม่มีพรบมันเกี่ยวเหรอพี่แค่ไม่มีพรบมันต้องโดนจับเลยเหรอครับ
นี่เข้าใจหรือเปล่าว่าพรบคืออะไร ฟังนะครับ พรบประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับเนี่ยประโยชน์อย่างแรกสุดเลยนะครับเขามีเอาไว้เพื่อคุ้มครองและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่บาดเจ็บ เพราะว่าเมื่อประสบภัยจากรถยนต์นะครับจะได้รับการรักษาทันท่วงที แล้วถ้าในกรณีเสียชีวิตนะครับก็จะเป็นค่าปลงศพครับ ส่วนประโยชน์ประการที่สองนะครับจะได้เป็นหลักประกันครับว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยจะได้รับค่ารักษาพยาบาลจากเหตุประสบภัยจากรถแน่นอนครับ
มันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ผู้เสียหายจากรถยนต์สามารถที่จะยื่นขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นและค่าสินไหมทดแทนได้นะครับ ตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยื่นได้นะครับที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด โดยที่มีระยะเวลาการร้องขอใช้สิทธิ์ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันที่มีความเสียหายเกิดขึ้นครับ
สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับพรบเนี่ยแล้วถ้าผมไม่ทำมันจะเป็นยังไงครับ
ก็เป็นอย่างที่น้องกำลังโดนอยู่นี่ไงครับ คือมีความผิดทางกฎหมายจราจรครับ มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และจะไปต่อทะเบียนรถยนต์ประจำปีก็ไม่ได้ด้วยนะครับ
โหหมื่นหนึ่งเลยเหรอครับพี่พี่รีบมาช่วยผมเลยนะครับผมเสียดายเงินค่าปรับครับ
พอรู้ว่าต้องเสียค่าปรับแต่ตอนนี้คงยอมไปทำพรบแล้วนะครับ แต่ว่าน้องคงต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับ เรื่องของพรบรถยนต์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ ถ้าหากว่าคุณทำให้ถูกต้องนะครับ ตอนนี้คุณก็สามารถจะคุ้มครองไปตลอดชีวิตการขับรถของคุณเลย และแน่นอนครับ จะไปไหนมาไหนคราวนี้สบายครับ